โบราณเขาว่ารถไฟเรือเมล์ยี่เกตำรวจนี่คบไม่ได้นะครับ แต่คนไทยเราต้องคบกับรถเมล์รถรางมาช้านาน เลิกคบก็ไม่ไหวครับผม เพราะว่าเป็นวิธีการเดินทางที่ราคาถูกที่สุด อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ รถเมล์
Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
พบกับรายการวัยรุ่น เจ็ดสิบ ผมธงทอง จันทรสุ ผู้ที่มีอายุใกล้ เจ็ดสิบ จะมาย้อนยุคให้ท่านฟังถึงเหตุการณ์เมืองไทยและความรู้สึกความทรงจำต่างๆ ว่าคนในวัยรุ่น เจ็ดสิบ อย่างผมนั้น พบเหตุการณ์เมื่อปี เจ็ดสิบ อะไรมาบ้าง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการวัยรุ่น เจ็ดสิบ นะคะ วันนี้อาจารย์ธงทอง จันทรางศุเตรียมเรื่องสนุกๆมาเล่าให้เราฟังกันอีกครั้งนึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมว่าจะชวนคุยเรื่องการเดินทาง เอาของคนกรุงเทพกันแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะอาจจะร่วมประสบการณ์กันกับคนในอีกหลายท้องที่ทั่วทั่วทั่วบ้านทั่วเมืองเรานะครับ วันนี้นึกว่าจะเริ่มต้นด้วยด้วยรถรางซะก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยถลายไปรถเมล์น่าจะพอเหมาะกับเวลาของเรานะครับ เด็กๆก็คงถามเบื้องต้นก่อนว่าอะไรมันคือรถรางวะนะครับชื่อรถรางก็บอกอยู่แล้วว่ามันวิ่งไปไหนตามใจชอบไม่ได้นะ มันวิ่งอยู่บนรางเท่านั้นแหละแต่คนก็จะถามต่อว่าแล้วมันต่างกับรถไฟยังไงเออตรงเนี้ยน่าสนใจนะ รถไฟบ้านเราเนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วล่ะ มันไม่ได้อยู่กับถนนนะ รถไฟก็ต้องสร้างรางรถไฟของเขาเอง วิ่งจากหัวลำโพงจากสถานีกลางบางซื่อไปไหนก็แล้วแต่ ต่างคนต่างอยู่กับถนนเขาไม่มันอาจจะขนานกันไม่ได้แต่มันมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับกับถนนนะแล้วก็พลังงานที่ขับเคลื่อนรถไฟนะครับ ถ้าเป็นบางยุคบางสมัยก็เป็นรถรถหัวจักรรถไฟรถจักรไอ้น้ำอ่า
ก็เป็นปูนปูน
อ่าประมาณนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวนี้เข้ามิวเซียมไปหมดละ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเป็นพวกใช้น้ำมันดีเซลมั้งหัวจักรดีเซลอะไรประมาณนี้อันนั้นคือเรื่องของรถไฟ แต่รถรางที่ผมพูดเนี่ยครับ ถ้าให้ผมอธิบายหน่อยคือ มันวิ่งบนรางที่อยู่บนถนนอยู่บนผิวจราจรนะแต่มันแบ่งพื้นที่อยู่ บางช่วงเวลามันข้ามอยู่ตรงกลางถนนเลยด้วยซ้ำไปอยู่ตรงเกาะกลางถนนเลยก็มีบางทีก็วิ่งชิดซ้ายวิ่งชิดขวาแล้วแต่เขาวางรางไว้
มันจะมีเชือกอยู่ข้างบนด้วยไหมคะอาจารย์
เพราะว่าที่มันจะมีอะไรผมเรียกเสากระโดงมันเรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่มันนอกจากตัวตัวโบกี้รถเนี่ยแล้วมันก็มีมีมีไอ้ที่มันยื่นข้างบนเนี่ยนะไอ้ที่ยื่นข้างบนอ่ะมันไปเชื่อมต่อกันกับพลังงานครับผมเพราะมันวิ่งด้วยด้วยไฟฟ้า ตัวรถเองเนี่ยไม่ได้ผลิตพลังงานด้วยตัวเองไม่ได้เอาฟืนไปใส่
ก็คือสิ่งที่ขับเคลื่อนมันน่ะก็คืออยู่ข้างบนไอ้ที่เป็นเสา
พลังงานนะคือคือไฟฟ้าเพราะฉะนั้นรถรางจึงต้องมีเสากระโดงขึ้นไปเพื่อจะไปรับไฟฟ้ารถรางจึงเป็นเพื่อนสนิทกับการไฟฟ้าสมัยก่อนก็เป็นการไฟฟ้าวัดเลียบอะไรประมาณนี้สมัยนี้การไฟฟ้านครหลวงแล้วล่ะนะครับ ดูเหมือนจะเป็นกิจการที่เป็นญาติกันเป็นพ่วงกันใครถือหุ้นใครยังไงก็ไม่รู้ล่ะหรือจะเป็นเจ้าของเดียวกันยังไงผมก็ไม่แน่ใจนักเพราะเราเดาเด็กเกินไป แต่รถรางเนี่ยมันต้องต้องวิ่งอยู่บนบนรางที่ว่านี้นะครับแล้วก็ความยาวรถไฟหลายโบกี้ได้มันมีพลังงานจะลากไปได้เยอะ รถรางที่ผมเคยเห็นอย่างมากที่สุดบ้านเราก็สองโบกี้ ไม่หนึ่งโบกี้ก็สองโบกี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงรถรางผมนึกถึงอะไรบ้างหนึ่งคือต้องรอหลีก เพราะว่าวันนี้พูดถึงรถไฟเรายังต้องพูดกันในโครงการมหกรรมเลยครับเรื่องรถไฟรางคู่ เพราะรถไฟบ้านเรานี่ก็เสียเวลามากอยู่นะเพราะมันมีรางรางเดียวอะแต่รถวิ่งสวนกันมันชนกันดังโครมไม่ได้นี่นอกเรื่องเหมือนตอนผมเป็นเด็กนะ ต้องต้องเรียนวิชาอะไรคณิตศาสตร์อะไรมันที่มันรถไฟสองขบวนสวนกันแล้วมันจะผ่านพ้นกันในเวลากี่นาทีวิ่งตามกันวิ่งแซงกันเนี่ยผมเคยพูดเลยเรื่องรถไฟสองขบวนสวนกันคนขับชื่ออะไรประมาณเนี้ย <laughs> นี่คือโจทย์คณิตศาสตร์ของเราในสมัยเป็นเด็กๆรถไฟเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะจะจะวิ่งชนกันได้บนรางเดียวมันก็ต้องรอหลีก ฉันใดก็ฉันนั้นครับรถรางก็ต้องรอหลีกเพราะฉะนั้นถ้ารถรางขบวนไหนมาถึงก่อนก็ต้องจอดคอย นะครับแล้วมันมีมันมีรางที่เป็นโค้งอ้อมออกไปเพื่อให้จอดรออยู่พอให้รถอีกข้างหนึ่งวิ่งสวนไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยวิ่งต่อไปก็แล้วกัน
แสดงว่ารางก็เป็นรางเดี่ยวถูกไหมคะก็มีจุดพักคอยเป็นระยะ
รางเดียว ยกเว้นตำแหน่งบางตำแหน่งที่เขาจะไปรอหลีกกันอยู่นะครับ แล้วก็ป้ายเออป้ายก็น่าสนใจนะป้ายรถรางเนี่ยหน้าตามันแปลกๆมันเป็นมันเป็นธงรูปสามเหลี่ยม โลหะติดไว้ที่เสาไฟฟ้าสีแดงแดงแล้วก็มีดาวอยู่เออฟังดูเป็นคอมมิวนิสต์ไงก็ไม่รู้นะมี
<laughs> มีแดงๆดาวๆ
มี มีแดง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 ดาวดาวแล้วเป็นนี่เป็นมันมีแค่นั้นอ่ะนี่คือนี่คือป้ายรถรางแล้วล่ะนะ ป้ายพอป้ายรถอ่ะนี่ก็แปลว่า รถรางเนี่ยครับมันก็หยุดตามป้ายแล้วก็ไปรอหลีกอยู่ รถรางมีที่นั่งสองชั้น อ่ะเหมือนเหมือนขึ้นเรือบินก็จะมี first class มี business class มี economy class นะรถรางมีสองชั้น เรียกชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
คือมีสองชั้นขึ้นไปสองชั้นเหรอคะ
นนไม่ใช่ไม่ใช่หมายความมีสองราคา
อ่า
อ่า นั่งเรือบินเราก็เรือบินเรือบินมันก็มีชั้นเดียวเนี่ยแต่พวกที่นั่งข้างหน้าก็เป็นชั้นหนึ่งเราเป็นชั้นชั้นประหยัดหน่อยนั่งข้างหลังชั้นใดก็ชั้นนั้นบนรถรางก็จะมีที่นั่งสองตอน นะครับ ตอนที่เป็น ชั้นหนึ่ง ดูเหมือนจะห้าสิบตังค์มั้ง ค่าโดยสารนะ จะมีเบาะ อ่าคือเก้าอี้นะเป็นไม้แล้วก็แล้วก็มีเฉพาะด้านข้างนะวิธีการวางเก้าอี้เหมือนรถไฟฟ้าคือคือมีซ้ายขวาเท่านั้นไม่ได้ไม่ใช่นั่งหันหน้าไปทางคนขับแต่อย่างใดนะ
อืม
ก็ก็ มีเก้าอี้ไม้ ถ้าชั้นหนึ่งมีเบาะ ชั้นสองก็เก้าอี้เหมือนกันอ่ะไม่มีเบาะ <laughs> อุตส่าห์คิดราคาต่างกันได้ตั้งเท่าตัวเนี่ย
ก็คือ แล้วกี่บาทคะ
ยี่สิบห้าตังค์สลึงหนึ่ง ถ้าถ้าชั้นหนึ่งก็ห้าสิบตังค์
ตลอดสาย
อ่ะ ตลอดสายเพราะสายมันไม่ยาวมันไม่รู้จะไปไหน
มันมีที่ไหนบ้างคะอาจารย์
อ่า ผมเคยเห็นผ่านแถวแถววังหลวงมีแน่แถวแถววัดโพ เอ่อน่าจะมีในเมืองเก่าทั้งหลายมันเป็นย่านในเมืองอ่ะหน้าโรงหนังเฉลิมกรุงมีรถรางผ่านแน่นะครับ ทีนี้ก็คือว่ารถรางเนี่ยมันก็ เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามาเนี่ย นะครับแล้วก็ถือเป็นยานพาหนะที่ต้องนึกดูนะร้อยกว่าปีมาแล้วเนี่ย รถยนต์ก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่นักไม่ใช่มีใครทุกคนจะมีสติปัญญาจะมีรถยนต์ได้ รถรางนี่ก็เป็นบริการสาธารณะ ผมว่ามันก็หวือหวาทันสมัยพอๆกับรถไฟฟ้ารถใต้ดินของเราเวลานี้เลยนะนะ แต่ว่าพอตอนหลังรถมากขึ้น นะครับผมเนี่ยใช้รถรางเมื่อตอนผมเป็นเด็กหน่อย ผมเข้าใจรถรางเนี่ยน่าจะเลิกไปน่าผมไม่ได้ค้นคว้าอะไรนะผมประมาณอายุผมมาประมาณสิบขวบก็น่าจะประสองพันร้อยแปด สองพันร้อยสิบแถวๆนั้นน่ะนะครับ สาเหตุที่เลิกไปเนี่ยก็เขาว่ากันว่านะเพราะเหตุว่ารถมันมากขึ้น รถรางเนี่ย ทำความเร็วปรูดปราดไปได้มันขวางทางคนอื่นเขาเพราะมันใช้พื้นที่ถนนร่วมกับรถยนต์ ก็ไปที่รังเกียจของคนขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็เขาก็บ่นพึมพำพึมพำไปสุดท้ายก็เลยเลิกรถรางไป ซึ่งน่าเสียดายนะ สำหรับผมรถรางมันมีเสน่ห์ แล้วก็คนขับคนขับรถรางก็จะยืนที่ยืนที่หัวหัวโบกี้นะ ผมเห็นเครื่องพวงมาลัยจะเรียกพวงมาลัยหรืออะไรที่เขาขับเนี่ยนะมันไม่ได้หน้าตาเหมือนพวงมาลัยรถยนต์คือกลมๆโค้งๆที่เราเราขับรถยนต์หรือรถเมล์เนี่ยนะเอ๊ะคันบังคับเรียกว่าก็ถ้ากลมๆเราจึงเรียกพวงมาลัยถ้ามันไม่กลมเราจะเรียกพวงมาลัยได้ยังไงล่ะผมเรียกคันบังคับก็แล้วกัน คันบังคับเนี่ยมันเป็นเหล็กยื่นมาเหมือนไม้ฟุตสักอันอะแล้วก็อยู่ดีก็กระดกขึ้นมาตรงปลายเป็นด้ามสำหรับจับ แล้วหมุนไปหมุนมาแลดูแลดูเด็กหลายคนในยุคสมัยผมเนี่ยความฝันอันสูงสุดคือได้ขับรถราง <laughs> เพราะรู้สึกมันมีอำนาจควบคุมบัญชาอะไรหลายอย่าง
แล้วเขาเก็บเงินยังไงคะอาจารย์ มีกระเป๋าไหมคะ กระเป๋ารถราง
เนี่ยพอถามก็โมโหนะเพราะนึกไม่ออก
<giggles>
<laughs> ผมก็นึกไม่ออกว่ามันต้องมีกระเป๋าต้องมีกระเป๋าต้องมีกระเป๋าต้องมีนายตรวจเป็นธรรมดาบ้านเรานี่ต้องต้องมีนายตรวจนะนะครับแล้วก็เก็บสตางค์เพราะคนขับคงไม่สามารถจะทำหน้าที่อย่างนี้ได้แล้วก็มันไม่เหมือนเมืองนอกนี่นะที่มีตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติขึ้นไปแล้วหยอดกิ้งข้างคนขับแล้วมันก็จะไปได้แบบรถเมล์เมืองนอกเวลาเนี่ยนะ แล้วที่สำคัญคือ รถรางแม้วิ่งอยู่บนแม้วิ่งอยู่บนรางตัวเองเนี่ย แต่มันก็อาจจะมีคนมาขวางหน้ามีอะไรมาฉวัดเฉวียนที่เขาจะต้องส่งสัญญาณเตือนถ้าเป็นรถยนต์ก็บีบแตร รถรางเนี่ยไม่มีแตร แต่มีกระดิ่ง
ก็คือกิ้ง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 
อ่ามันเสียงได้ไงแต่กระดิ่งที่ว่าเนี่ย มันแปลกมากเลยนะมันอยู่ที่เท้าของคนขับ
ก็คือเขาเหยียบ
เขาเหยียบเขาจะเหยียบหรือกระทืบผมก็ไม่แน่ใจนักแล้วมันก็มีเสียงดังขึ้นมาก็เป็นสัญญาณเตือนอะไรที่ขวางทางอยู่ข้างหน้าให้หลบหลีกไป เนี่ยรถรางก็เป็นอย่างเงี้ยนะ รถรางเนี่ยไม่มีไม่มีหน้าต่างเป็นหน้าต่างนะ มันเป็นโล่งๆเพราะว่ามันโล่งมากใช่ละนะครับ โล่งยิ่งกว่ารถเมล์อีกอะนะ ช่องมันมีเสาแน่นอนไม่หลังคามันคงลอยอยู่ไม่ได้นะมันคงต้องมีอะไรรองรับหลังคาอยู่อะแต่ว่า เช่นโบกี้หนึ่งหนึ่งมันอาจจะมีเสารองรับหลังคาอยู่สักสี่หรือห้าเสาเท่านั้นซึ่งก็แปลว่ามันไม่ได้ถี่นักนะ แล้วเวลา ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังมันจะสาดเข้ามามันจะร้อน มีมูลี่ อ่า
อืม
คงก็คิดว่าคนขายตั๋วนั่นแหละเป็นคนเอามูลี่ลงเพราะเมื่อเดี๋ยวฝนสาดเข้ามาหรือแดดร้อนนะมันก็มันก็จะจะทำให้รู้สึกว่า ว่าว่าได้รับความสบายขึ้นในการในขายยานพาหนะ ก็เนี่ยมันใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยเรารถรางเนี่ยอายุ นานหลายสิบปีแต่สุดท้ายก็เลิกกันไปนะ เมื่อผมโตขึ้นมาผมก็ไม่ได้ใช้รถรางละผมไปโรงเรียนยอมรับนะว่า โดยมากก็ไม่ได้ขึ้นรถเมล์หรอก เพราะว่าพ่อก็กัดฟันผอมรอมริบซื้อรถ second hand มาคันหนึ่งพ่อจะไปทำงานลูกเรียนทางพ่อทำงานทางหนึ่ง เราก็ตอนเช้านั่งรถพ่อไปส่งที่โรงเรียน พ่อไปทำงานต่อเย็นพ่อทำงานเสร็จแล้วก็กลับมารับเรากลับบ้าน เพราะฉะนั้น ยานพาหนะที่เราจะใช้ในเวลานั้นที่เป็นส่วนตัวของเรา ก็คือรถเมล์ รถเมล์นะครับ แล้วก็ใช้มากขึ้นเมื่อตอนอยู่มหาวิทยาลัย อยู่มหาลัยเนี่ยตอนเช้าเวลามันตรงกันน่ะ เป็นนักเรียนเนี่ยเวลามันแปดโมงถึงสี่โมงเย็นมันแน่ๆอยู่มหาลัยเนี่ยมันเข้าแปดโมงก็จริงแต่มันอาจจะเลิกตั้งบ่ายสองหรือบางทีมันจะเลิกทุ่มหนึ่งก็ได้นะเพราะมันกิจกรรม ชีวิตความเป็นนิสิตผมอยู่มหาวิทยาลัยปีสองพันสิบหกถึงสองพันยี่สิบอ่ะสี่ปี นั่นเป็นช่วงเวลาเนี่ยหลายคนคงร่วมยุคร่วมสมัยผมเนี่ย ผมจะใช้รถเมล์มากขึ้นกว่าตอนเป็นเด็กนักเรียนนะครับ แต่ว่าเมื่อตอนเป็นเด็กนักเรียนก็ใช้อยู่บ้างนะในเวลาปิดเทอมไปบ้านเพื่อนนะแล้วก็หรือบางทีนัดกันกับเพื่อนไปไปเที่ยว จำได้นะไป จบมศสาม ในสมัยนี้คือมสี่ นะเขาเรียกมสี่นะเพราะมัธยมปลายมันมีแค่มศสี่มศห้า สมัยนี้มัธยมปลายมันมีสักสี่สี่ห้าหกนะเอาว่าประมาณเนี้ยอายุเท่าเนี้ย เวลาจบ มัธยมต้นมศสามเนี่ยเป็นช่วงอาลัยอาวรณ์มากเพราะเพื่อนกำลังจะแยกไปอยู่โรงเรียนต่างๆหลายคนอาจจะอยู่โรงเรียนเตรียมทหารไปอยู่โรงเรียนสายอาชีพไปอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา บางคนก็กำเริบแต่งงานเลยก็มีนะอายุเท่านั้นจะแต่งงานก็ก็ครับคล้ายคลาประมาณอย่างนั้นนะนะครับ ก็ ตอนปิดเทอมใหญ่ก่อนจะก่อนจะแยกย้ายกันเนี่ยมีการเที่ยวเยอะเที่ยวไหนก็ต้องไปไหนอ่ะไม่มีใครมีรถสมัยนั้น ไปรถเมล์นี่แหละนะครับ จำได้หนหนึ่งไปเที่ยววัดเบญจมาเที่ยวสมัยนี้เหรอเชยมากเลยไปบอกใครนะรู้กันเฉพาะพวกเรานะเป็นสมัยนี้ก็ต้องไปเที่ยวที่มันหวือหวาหน่อยนะ ไปไหนคือศูนย์การค้าไหนนะ คนรุ่นผมมันไปเที่ยววัดเบญจน่าสงสารไหม
<chuckles> ไปเที่ยววัด
ไปเที่ยววัดอ่ะวัดเบญจอาจจะเป็นเป็นเครื่องบังหน้านะเอาก็จริงจะไปเที่ยวเขาดิน
อืม
อ่า ผมจำไม่ได้ไปเขาดินแล้วมาวัดเบญจหรือไปวัดเบญจแล้วไปเขาดินอ่ะแต่ว่ามันมีการเพราะมันเดินไงออกจากวัดเบญจเนี่ยมาถนนนะตรงมีเรียบคลองไปเดี๋ยวเดียวถึงเขาดินจะไปเดือดร้อนอะไรล่ะแต่ว่า แต่ว่าเวลานัดกันเนี่ยนัดที่โรงเรียนสาธิตปทุมวันว่าต่อกี่ต่อผมนึกไม่ออกแล้วนะแต่ว่าเด็กสมัยนั้นจะนัดกันที่ไหนได้ก็นัดนัดโรงเรียนนี่แหละแล้วก็ขึ้นรถเมล์ไป ขึ้นที่ยี่สิบห้าคนคิดดู ตัวรถเมล์เนี่ยก็เป็นกระดาษยาวใช่นะฮะ ตัวรถเมล์เนี่ยเป็นสิ่งที่คลาสสิก แล้วก็ยังอยู่คู่ประเทศไทยมาจนบัดนี้นะฮะ
เขาก็แก๊บ ๆ ๆ ๆ
แล้วเป็นเป็นไอ้กระบอก เอ่อพนักงานเก็บตัวนะแก๊บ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 แล้วก็ฉีกฉีกขาดออกมาเนี่ยนะ
อืม
เราชอบมากเลยนะที่เราจะขึ้นรถเมล์พร้อมกันยี่สิบห้าคนแล้วอย่าบอกบอกว่าอยากให้เขาฉีกเป็นยี่สิบห้าชิ้นเล็กอยากได้เป็นชิ้นยาวๆนะ
เป็นตั๋วยาวเก็บไว้
เป็นตัวแบบเป็นประสบการณ์เป็นของที่ระลึก นี่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ใครเก็บไว้หรือเปล่าไอ้ที่ไปยี่สิบห้าคนมันจะมีใครเก็บไว้หรือเปล่าไม่รู้หรือเราไปแล้วมันไม่เก็บก็เลยไปตามหาดูซะหน่อยก็แล้วกันแต่มันก็ตื่นเต้นดีการขึ้นรถเมล์ แต่ว่าเวลาที่เราขึ้นมาเป็นเวลากลางวันไม่ได้ไม่ใช่มากมายมันไม่ใช่ไม่ใช่เวลาที่คนแน่นนักเพราะเราไปเที่ยวกลางวันเนี่ย รถเมล์สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยนะ มันสิ่งที่น่าจะพูดตรงนี้ก็คือหนึ่งมันแน่นมาก มันไม่มีสาบริการสาธารณะอื่นเลยนะ รถเมล์เป็นสิ่งเดียวที่เราพึ่งพาอาศัยได้นะ เพราะฉะนั้นรถเมล์เวลาเช้าเวลาเย็นเนี่ย คนแน่นเป็นปลากระป๋องแล้วเนี่ยตรงบันไดเนี่ยมีคนห้อยอยู่เหมือนพวงองุ่นนะ <laughs> คือมันยั่วเย่ตรงกระไดนั่นแหละ ได้เหยียบขั้นบันไดสักขั้นหนึ่งได้แล้วมือเหนียวเอานิ้วก้อยหิ้วไว้ไงไม่รู้นะแค่นั้นก็เก่งนักหนาแล้วเพราะนั้นก็เป็นกายกรรมกันมากเลยคนที่ขึ้นรถเมล์เมืองไทยเนี่ยนะ ตอนอยู่มศสามเช่นเดียวกันเนี่ยมีเพื่อนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยขึ้นรถเมล์จากโรงเรียนสาธิตแถวพญาไทจะไปไหนจะจะกลับบ้านเขาแต่จะไม่รู้บ้านเขาอยู่ไหนเนี่ย รถเมล์ขับไปเนี่ยเอาตัวผู้โดยสารเนี่ยไปฟาดเข้าเสาไฟฟ้า
โอ้
อ๋อ นอนอยู่ลงมาเป็นเดือนนะเพื่อนๆก็ไปเยี่ยมกันเนี่ยนะฮะ นี่พูดกันตามตรงนึกว่าเขาจะตายซะด้วยซ้ำไปนะเพราะเพราะมันมันมันมาด้วยความเร็วแล้วก็เอาผู้โดยสารไปฟาดเนี่ยนะฮะ แต่นี่ไม่แน่ใจมีคนบอกว่าคือมันเขาว่ากันว่านะวันนั้นน่ะมันมีคนซ้อนอยู่สองคนเพื่อนกันน่ะไอ้คนหน้าหลบเก่งกว่าหลบมาแล้วไอ้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
หลบไม่ทัน
มันมันไม่เห็นไงเพราะมีคนบังอยู่มันก็เลยไม่ได้หลบ อันนี้ก็เป็นบาปกรรมของคนคนหน้าเป็นที่เป็นดำอย่างที่ว่าเนี่ยนะ นี่ก็ขึ้นรถเมล์สมัยก่อนก็ต้องต้องใช้ความภาคเพียรมากอยู่นะนะสำหรับผมนะเวลาที่ที่รถเมล์มันเป็นพวงองุ่นอย่างที่ว่าเนี่ย ก็ก็มีประสบการณ์ตอนเห็นเพื่อนถูกรถฟาดมานะ ถ้ามันแน่นนักผมก็ไม่ขึ้นมันจะต้องคอยสักสามคันห้าคันผมก็ยอมละผมไม่ได้รีบร้อนอะไรนะดีกว่าไปนอนโรงพยาบาลเดือนนึงอะนะครับ อีกอย่างที่ควรพูดก็คือรถเมล์นะมันมีหลายสี เพราะว่ามันเป็นของบริษัทต่างๆกัน ไม่ได้เป็นของขสมก บริษัทเดียวไอ้การรวมรถเมล์มาเป็นมาเป็นเจ้าเดียวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสองพันสิบ แปดมั้ง ประมาณนั้นนะฮะ เพราะเหตุว่ารถเมล์ที่มีหลายสายหลายสีเนี่ยมันก็อาจจะมีการแข่งขันกำไรขาดทุนกันรัฐบาลก็เข้าไปรวมมาด้วยนึกว่าน่าจะดีกว่า วงเล็บไอ้นึกว่าน่าจะดีกว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะดีกว่านะสุดท้ายแล้ว <laughs> ขสมกขาดทุนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะกำกำไรไม่เคยมีเลยประมาณเนี้ยแต่รถเมล์ทุกคนรุ่นผมต้องรู้จักรถเมล์ขาว อ่าของในเลิศนะฮะที่เรียกรถเมล์ขาวเพราะมันสีขาวนะฮะ แล้วก็มีรถบขสนี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งบขสสมัยก่อนไม่ได้วิ่งไปต่างจังหวัดอย่างเดียวนะวิ่งในกรุงเทพก็วิ่งนะสายยี่สิบห้าไปปากน้ำอ่ะแต่ต้นทางมาจากไหนก็ไม่รู้ อ่า
แล้วสีอะไรคะ
สีส้มบขสสีส้ม รถขาว อีกสีหนึ่งที่ผ่านหน้าโรงเรียนผมตรงถนนอังรีดูนังคือรถเขาเรียกรถพีระแปลกไหมเพราะมันใช้สีฟ้าและสีฟ้าทำไมจึงพีระเพราะว่าเมื่อผมก่อนผมเกิดอีกมีพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชเนี่ยท่านเป็นนักขับรถ
รถแข่ง
ระดับโลกจะรถแข่งแล้วท่านใช้รถสีฟ้า สีฟ้าสีรถเนี่ย
ก็คือสรุปสายเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านแต่อย่างใด
ไม่ได้เป็นญาติอะไรกับพระองค์พีระเลยแต่ว่ามันใช้สีฟ้าเหมือนรถพระองค์พีระ ชาวบ้านทั่วไปจึงเรียกรถ รถพีระ
ก็รถ
ท่านไม่ได้เป็นเจ้าของ
<chuckles> ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่ามันสีฟ้า
รถก็เลยดูเป็นสีฟ้าแบบดูรอยัลดูแพง
ใช่ฮะ มีอีกยี่ห้อหนึ่งสีนคร สีเขียว มันไปแถวๆบางโพแถวๆบางซื่อแถวๆนั้นอ่ะผมเคยขึ้นเหมือนกันนะ อีกยี่ห้อหนึ่งสิริมิตร สีน้ำตาล นี่จำสีได้แต่จำหมายเลขไม่ได้นะถ้าคนสมัยก่อนก็อาจจะไม่ได้จำหมายเลขเลยทำไป
จำแต่สี
จำสีสีสีนี่มาขึ้นได้
ก็คือย่านใครย่านมันถูกไหมคะ
มันมันวิ่งข้ามกันไปข้ามกันมาฮะแต่สมมุติว่าว่าผมไปขึ้นรถตรงถนนพญาไทเนี่ย ผมก็ไม่ต้องจำเบอร์หรอกผมจะต้องขึ้นรถสีสีส้มเท่านั้นน่ะอย่าไปขึ้นรถขาวล่ะ อย่างนี้เป็นต้น ขึ้นให้ถูกสี
เอางี้คนต่างเมืองก็ไม่ได้มีทางรู้เลย
เอาก็ช่วยไม่ได้เพิ่งมาทำไมล่ะ <laughs> แต่เขามีเบอร์อยู่ข้างหน้านะเขาก็มีชื่อบอกอยู่เหมือนกันอ่ะนะเอ่อดูเหมือนรถรถรถพีระที่ว่าเนี่ย มันชื่อจุฬาสำเร มันบอกต้นทางปลายทางเขียนอยู่ข้างๆนะฮะจุฬาสำเรก็ส่วนสำเรนี่อยู่ฝั่งธนมั้งนะผมก็ไม่เคยนั่งไปสุดท้ายสักทีล่ะนะครับ ค่าโดยสารก็ในยุคที่ผมขึ้นนะ ตอนอยู่มหาวิทยาลัยหรือ เริ่มต้นทำงานเนี่ยห้าสิบสตางค์นะ ห้าสิบสตางค์นะครับเดี๋ยวนี้มันก็คงหลายบาทอยู่แล้วนะ
แล้วสภาพหน้าตารถเป็นยังไงคะ คล้ายๆกันหมดทุกยี่ห้อไหมคะ
คล้ายๆกันมันต่างที่สีนะครับ แล้วก็แล้วก็ไม่มีรถแอร์ สมัยก่อน
ก็เป็นไม้ๆ
อ่าเป็นไม้ไม้พื้นมันก็เป็นเป็นพื้นไม้ น่าจะเป็นตัวถังที่ต่อประกอบกันเองในในบ้านเราไม่ใช่ตัวถังสำเร็จรูปที่สั่งมาจากเมืองนอกหรอกมันก็มันมาสำเร็จรูปแล้วเราก็ใช้อย่างนั้นล่ะนะครับ ก็ เป็นยานพาหนะที่ได้ใช้ กันทั่วไปสำหรับวัยรุ่นในในสมัยผมนะครับ ผมเชื่อว่าทุกวันนี้คนก็ยังใช้อยู่มากอยู่นะครับแล้วก็ นึกถึงถึงความเปลี่ยนแปลง รถเมล์นี่เปลี่ยนแปลงช้ามากนะ ได้รักษาคุณภาพอันวิเศษสุดไว้สม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลงเลย <laughs> จนบัดนี้นะครับก็เราก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆกันแล้วกันตั๋วก็แบบเดิมเราก็ไม่ว่ากันครับผมสนุกดีครับผม
แต่เห็นเขาก็มีไอเดียจะเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ มีรถแอร์มากขึ้นให้คนแบบใช้งานได้มากขึ้น
แต่ปัญหานี่พูดกันตรงๆนะพูดให้มันซีเรียสหน่อย คือ กำลังจ่ายของคนมันก็ไม่ใช่ของง่าย ผมก็ยอมรับนะถ้ารถเมล์มันดีมันก็ต้องลงทุน บางทีผมอาจจะต้องพูดประโยคสุดท้ายก่อนจบการสนทนาในวันนี้ว่าบริการขนส่งสาธารณะเนี่ยบางทีเป็นเรื่องที่ที่ภาครัฐ อาจจะในระดับรัฐบาลประเทศก็ดีหรือระดับท้องถิ่นก็ดี จะต้องจะต้องเป็นคนซึ่งมีส่วนแบ่งในการในการดูแลรับผิดชอบบ้างเหมือนกัน ผมเข้าใจในหลายๆเมืองนะนิวยอร์กก็ก็ขาดทุนครับผมมันไหนๆก็ขาดทุนอ่ะปัญหาคือจะจะจะทำให้ชีวิตของเมืองมันอยู่ได้ยังไง
แต่เขาก็ช่วย subsidize ให้
แต่มันก็มีข้ออภิปรายเยอะครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่ธุระของผมเราก็พูดไว้แค่นี้ก็แล้วกันครับผม
อืม โอเค ทั้งหมดนี้เราก็พอจะเห็นภาพนะคะ ว่าการเดินทางสาธารณะในยุคก่อนเป็นยังไง เดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมากันอีกครั้งค่ะ ว่าอาจารย์จะเล่าเรื่องสนุกๆอะไรในยุค เจ็ดสิบ ให้เราฟังอีก วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับยินดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ read the cloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่างๆ